ท่องเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม ททท. เขาเพิ่มเติมแหล่งท่องเที่ยวแสนมากมาย เช่นท่องเที่ยวเชิงอาหาร เชิงบริการ เชิงสุขภาพ ประสบการณ์แบบหรูหรา luxury เที่ยวเมืองไทยวันนี้ Amazing
Thailand ด้วยกัน
กว่าเดิม
ค่ะ กระเป๋าที่เดินแต่ทัวร์พามาได้
เสน่ห์วัน
เดี๋ยวผู้ชมตามไปนะคะ
ตามเราไปนะคะ เราไปเหยียบด้วยกัน เดี๋ยวจะบอกว่ามันยืดๆ เย็นๆ ยังไง
สุดยอด
เขาจะมีอันนี้ให้นะคะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าเปื้อน
ตลอดทั้งปีชื่นชมได้ตลอดไป เงินทองไม่รั่วไหล เมื่อไทยช่วยไทยท่องเที่ยว
ช่วยกันเที่ยวเมืองไทยนะพี่น้อง ได้ช่วยกันทำมาหากิน
ท่องเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม ที่ท่องเที่ยวสุด unseen เทศกาลตระการตา ศิลปะก็งดงาม วัฒนธรรมทรงคุณค่า คนไทยเที่ยวไทยช่วยกันเถอะนา เพิ่มภูมิปัญญา เติมความศรัทธา ให้ปวงประชารักเมืองไทย โอเค
UnseenThailand
อากาศดีมาก
สนุ
มากนะ
สนุกที่สุด
สนุกหลายๆเด้อ
นานๆจะได้โอ้โหจัดบ่อยๆก็ดีเนาะ
ใครมีโอกาสต้องมานะคะ
โอ้สนุก
ทัวร์นี้อายุน้อยสุด
อาจารย์จมไปแล้วเดี๋ยวถึงลง
57 ค่ะ
เดี๋ยวลงถึงลงไอ้ รองเท้าบูทเดี๋ยวมัน
ขา
ให้ยกมือตรงข้ามกับขา
ยกมือ ยกมือตรงข้าม
อ๋อตรงข้าม
สมมติว่าเป็นตะคริวด้านนี้
อ๋อแล้วยกขาข้างนี้
ให้ยกมือ ตรงข้ามตรงข้าม
ยกตรงข้าม
ตรงข้ามตรงข้าม
ถ่ายรูป
จะเบา
ไปริมโน้น
สักพักหนึ่ง
ไปย่าเยอะๆ
จานหนูเดียวหน่อยสิคะ
แกเริ่มรู้จักเตรียมตัว
ขาทุบๆไม่รู้จักถ่ายให้มาหนูถ่ายให้
อ้าวหนึ่ง ไม่เป็นไร
นี่มาทางนี้
จ้าเดี๋ยวหนูถ่ายให้
เดี๋ยวถ่ายให้กัน
เนี่ยบนโหนกมันแน่นเนี่ยเหยียบบนโหนกแน่น
พฤกษศาสตร์ระยอง
โฆษณาเรียบร้อย
สุดยอดมากครับ หรือชาวบ้านเรียกว่าหญ้าหนังหมา
ภูทัวร์นำมาเที่ยวเนี่ยโอ้โห
สุดยอดมากๆครับ
สนุกสนาน
ทำไมว่าหญ้าหนังหมาครับ
เหยียบก็ลำบากไง
เพราะอะไรถึงเรียกว่าหญ้าหนังหมา
แม่มึงแม่มึงแม่มึงเนี่ย
เป็นวิดีโอก่อนตอนนี้วิดีโอ
2 3 นั่งลงไป นั่งลงไปลุกไม่ขึ้นเลย
อย่าจมลงไปนะ
นั่งลงไปลุกไม่ขึ้นไปไหนอะ
เปื้อนเลย
เห็นแล้วหญ้าหนังหมาเห็นแล้วครับมันเป็นอย่างนี้เองครับ
สนุกจัง สนุกมาก
มันเป็นอย่างนี้เองครับหญ้าหนังหมาไม่เคยเห็นมาก่อน
โอ้
มีใครพามาแล้วเนี่ยต้องจะคุย อ้าวแฟนไม่ได้ลงเหรอ
ไม่ยอมลง
เฮ้ย
เนี่ย
มีเนี่ยมันมีพงหญ้าสวย
UnseenThailand
โอ้โห
เอายัง
เดี๋ยว
ขณะนี้เรากำลังมาเหยียบที่ย่านหนังหมาแพย่านหนังหมานะคะเป็น Unseen Thailand เอา1 2 3
Unseen Thailand
Thailand Where do you come from มาจากไหนคะ Yeah yes ตอบไม่ตรงคำถามนะคะดูแลเจ้าหญิงแน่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  มีคนดูแลมีคนดูแล อ้าวเอายังคะ
ไว้ข้างหลัง
ถอย
น่ะ
มึงรู้ไหมเนี่ยมึงขวางเนี่ย ตอนนี้เรามาอยู่ที่แพย่าหนังหมานะคะ
เดี๋ยวก่อน
ที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองสวยมากเลยค่ะ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวอ่ะ วิดีโอป่ะ
วิดีโอถ่ายวิดีโออยู่คุณบุสิทธิ์รูปหล่อเจ้าของบริษัทพามานะคะน่ารักมากเลยถ้าไม่ใช่ภูทัวร์ก็ไม่ได้มาค่ะเป็น Unseen Thailand ของปีนี้
สุดยอด
สุดยอดมาก
เอาไปไง เข้าป่าเข้าป่าเข้าป่า นี่พี่ ถ่ายรูปเราเข้าอยู่แล้วเราก็เอาซะหน่อย ตรงนี้ก็สวยแล้ว
อาจารย์ลืมหนูแล้วเหรอ อาจารย์พิเพลิน
1 2 3
บอยนะเนี่ย เต้นใช่ไหม
สี่ห้าหกโอ้ อ้าวอาจารย์เดี๋ยวไปจะเดินเอมา
น้ำหมดแล้ว
เอาอย่างหนึ่งสองสามเอ
หงายด้วย
เอามามาโอ้เ
สิ่งยิ่งกว่าเดิมททท.เขาเพิ่มเติมแหล่งท่องเที่ยวแสนมากมายจากใต้สุดไปเหนือเชิญคนไทยออกมาท่องเที่ยวเที่ยวไทยหาภาคตลอดทั้งปีชื่นชมได้ตลอดไปเงินทองไม่รั่วไหลเมื่อไทยช่วยไทยท่องเที่ยว
ไปเหอะไปเที่ยวเมืองไทยสะดวกสบายก็บ้านเรานี่นา ไปไหนก็คุ้นชินภาษากับข้าวกับปลาก็ถูกปากถูกใจ ขึ้นเครื่องบินไปชิวๆใครชอบชมวิวก็รถทัวร์รถไฟ ที่พักก็จองง่ายง่ายคุ้มค่าจะตายไปเที่ยวเมืองไทยกันเหอะ ดีกว่าเยอะ ถึงสิ้นปีขึ้นไปรับลมหนาวบนดอยตอนเช้าอากาศแสนชื่นใจน้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูก็อ้ายแวะชมดอกไม้แล้วค่อยไปชิมชาสายขาวขาวกับทะเลใสใส พืชพันธุ์ไม้น้ำตกในไพรป่าขนมจีนราดกับแกงไตปลากินกับผักนาน้ำมันร้อยจังหู ประสบการณ์ดีๆมีให้เราค้นหาอย่าช้าเดี๋ยวจะไปไม่ไหว นะไปเถอะ ไปเที่ยวเมืองไทยสะดวกสบายก็บ้านเรานี่นา
นี่โอ้โหนี่สวยเนี่ย
ไปไหนก็คุ้นชินภาษา กับข้าวกับปลาก็ถูกปากถูกใจ ขึ้นเครื่องบินไปชิวๆใครชอบชมวิวก็รถทัวร์รถไฟ ที่พักก็จองง่ายง่ายๆคุ้มค่าจะตายไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะ ดีกว่าเยอะ วัฒนธรรมแผ่นดินอีสาน คือตำนานที่ราบสูงยิ่งใหญ่
โอ้มันเร็วอ่ะ
ผ้าพื้นเมืองหัตถกรรมมากมายแซ่บเหลือหลายซุปหน่อไม้ส้มตำชิมทุเรียนชิมลองกองกันฮีเงาะสละมากมีมังคุดหวานชุ่มช่ำเมืองภาคกลางงามวัดวาอารามเกษตรกรรมอุดมสมบูรณ์ประสบการณ์ดีๆมีให้เราค้นหาอย่าช้าเดี๋ยวจะไปไม่ไหว
มันเร็ว
นะก็ไปเหอะไปเที่ยวเมืองไทยสะดวกสบายก็บ้านเรานี่นา ไปไหนก็คุ้นชินภาษากับข้าวกับปลาก็ถูกปากถูกใจ
500 เมตรแมวใช่ไหมเนี่ย
ขึ้นเครื่องบินไปชิวๆใครชอบชมวิวก็รถทัวร์รถไฟ ที่พักก็จองง่ายง่ายๆคุ้มค่าจะตายไปเที่ยวเมืองไทยกันเหอะดีกว่าเยอะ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 
นี่เรามาดูสะพานรักเสม็ด
เงินทองก็ไม่รั่วไหลถ้ามีประเทศไทยได้มีเงินเยอะๆไปเหอะไปเที่ยวเมืองไทยสะดวกสบายก็บ้านเรานี่นา
ที่จังหวัดระยอง อ้าวเขาบอกว่านางยักษ์นะเนี่ยนี่ยังใหญ่กว่านางยักษ์อีกเนี่ย
ไปไหนก็คุ้นชินภาษากับข้าวกับปลาก็ถูกปากถูกใจ ขึ้นเครื่องบินไปชิวๆใครชอบชมวิวก็รถทัวร์รถไฟ ที่พักก็จองง่ายง่ายๆคุ้มค่าจะตายไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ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  ดีกว่าเยอะ
กำลังจะประกวดนางงาม
เที่ยวไทย
รักเสม็ดนี่รักเสม็ด
กันไหมพวกเราคนไทยต้องไทยเที่ยวไทยกันนะเนี่ยเมื่อวานแวบไปเที่ยวเหนื
นั่นไง เรือพายมาแล้วเรือใครจะเขาบอกว่าใครจะนั่งเรือเนี่ยเรือพายอย่างเงี้ยมาได้
อ จะเรื่องเหลือเชื่อได้คนเที่ยวไทยตั้งเป็นล้านเที่ยวไทย กันไหมพวกเราคนไทยต้องไทยเที่ยวไทยกันนะเนี่ยเมื่อวานแวบเที่ยวอีสาน
อ้าว
ดีใจหน้าบานรวยกันทั้งบ้านตั้งเป็นล้านเที่ยวไทยกันไหม พวกเราคนไทยต้องไทยเที่ยวไทยกันนะเน่ย
ปูนะคะ ทุบยังไงอะสักกระเบือไม่เคียเห็นอะ
เมื่อวานเที่ยวทั่วภาคกลาง
สักกระเบือธรรมดาเหรอ อ้าวตบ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  ยังไงอะ
สาวๆไม่ห่างเพราะรวยตลอดทางตั้งเป็นล้าน
นั่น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  นั่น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 เออ
ใส่บูทแพ็คเป้ทำเท่ใส่แว่นสะพายกล้องควงแฟนเฟี้ยวฟ้าวฮิปสเตอร์รีบโดดขึ้นรถไม่ทำตัวเซอร์แล้วออกไปเจอไปเที่ยวทั่วไทยเที่ยวก่อนเปิดเทอมชวนกันชวนชิมอาหารถิ่นทั่วไทยไหวพระตามรอยบุญพระคุณแม่ต้องทดแทนสิงหาพาแม่เที่ยวไทยทุกวัยไปกันวัยเก่าเที่ยวไทยก่อนเกษียณอยากไปเที่ยวไหนเที่ยวเลยคนดีเพอเพอโชคดีได้เงินตั้งเป็นล้าน
ได้จริงนะจ๊ะพี่จ๋า รวยจริงพี่เอาหรือเปล่า ให้พี่เที่ยวกันยาวๆเที่ยวนะบัดนาวต้องไทยเที่ยวไทย
เที่ยวไทยกันไหมพวกเราคนไทยต้องไทยเที่ยวไทยกันนะเนี่ยเมื่อวานเที่ยวภาคตะวันออก สาวๆมากอดเพราะเรามีทุนตั้งเป็นล้านเที่ยวไทยกันไหมพวกเราคนไทยต้องไทยเที่ยวไทยกันนะเนี่ยเมื่อวานแวบไปเที่ยวใต้ เซอร์ไพรส์ใจหายอุ๊ยตายตายทุนเที่ยวไทยนับล้านนะ
ในเวลานี้เราต้องมาช่วยกัน ทั้งเธอและฉันทำเพื่อประเทศไทย ให้ทุกๆแห่งหนขยับเขยื้อนและเคลื่อนไหว ไม่นิ่งเฉยไม่ว่าที่ใด ทะเลภูเขารอให้เราไปทักทาย อีสานเหนือจะภาคกลางหรือจะภาคใต้ และยังมีที่ unseen อีกมากมาย รอต้อนรับเรายังสุดหัวใจ มีแต่พวกเราเท่านั้นที่จะร่วมกัน ฉันเชื่อเราจะต้องทำได้ เริ่มจากตัวเธอ